สเต็ปลูกหนังสวัสดีครับ วันนี้เรามากันในรูปแบบใหม่นะครับคุณผู้ชมเป็นฟุตบอลสเต็ป3แล้วกันหลังจากห่างหายกันไปนาน ปกติเนี่ยผมให้วันละคู่เนาะเป็นบอลเต็งแต่วันนี้มันให้คู่เดียวไม่ได้เพราะว่า บอลมันน่าดูจริงๆทั้ง3คู่เลย ผมเลือกมาเนี่ยมีเบลเยียมเจอเนเธอร์แลนด์นะครับฝรั่งเศสเดนมาร์กโครเอเชียแล้วก็ออสเตรียนะครับโอเคเราไปเริ่มกับคู่แรกกันเลยนะครับเบลเยียมกับเนเธอร์แลนด์นะครับคู่นี้เนี่ยเบลเยียมอยู่ต่ออยู่ที่ปอนะครับ 0/0.5 ก่อนอื่นเลยเราไปดูรายชื่อนักเตะของทั้ง2ทีมกันก่อนดีกว่าครับ ทางด้านของเบลเยียมนะครับมาในแผน 3-4-2-1 ประตูเนี่ยเป็นเชสเทลนะครับกองหลัง3คนเนี่ยเป็นเวตังเกนโบยาต้าแล้วก็ แอดเวอเรตนะครับส่วนกลาง4ตัวนะครับเป็นคาราสโก วิสเซลแล้วก็เทเลแมนแล้วก็มานูเออร์นะครับส่วนหน้าต่ำ2ตัวเนี่ยเป็นเควินเดอบอยกับฮาซาหน้าเป้าเป็นลูกากูนะครับทางฝั่งของเบลเยียมส่วนเนเธอร์แลนด์เนี่ยมาในแผน 3-5-3-5-2 นะครับเป็นกลางแน่นๆ ประตูเนี่ยเป็นเฟกเคนนะครับกองหลังเป็นไลท์ฟานไดแล้วก็เอเก้นะครับ กลาง5ตัวของเขาเนี่ยเป็นดาริบินแล้วก็เดยองนะครับ คูปเมเนอร์ เบิร์กฮุยแล้วก็ดัมไฟนะครับส่วนหน้า2ตัวของเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นเดปายกับเวสต์ฮอตนะครับ สำหรับผู้เล่นของทั้ง2ทีมเนี่ยมันมีชื่อเสียงกันอยู่ละแบบ เป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมรวมสตาร์แล้วกัน ในฟุตบอลโลก ผมมองว่าคู่นี้มันสูสีสำหรับเรื่องนักเตะนะมันอาจจะเอ็นเอียงไปทางเบลเยียมนิดนึง คือเบลเยียมเนี่ยมีเดอะบอยที่ฟอร์มดุมากๆช่วงนี้และเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็มีฟานไดที่ยังเหนียวอยู่แถมยังมีเดอยอง ของบาร์ซ่าอยู่ด้วยนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยน่าสนใจจริงๆเราไปดูทางด้านของราคาและสถิติกันก่อนนะครับ ไปดูสถิติ5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมที่เคยเจอกันเนี่ยเบลเยียมเอาชนะไปได้2ครั้งเนเธอร์แลนด์แพ้ไป3เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเบลเยียมดูดีกว่านะฮะในจากสถิติที่เจอกันมาแต่มันเป็นสถิติเก่านะครับตั้งแต่ปี 2004 ทับ 2000 แล้วก็ปี 2012โอเคเราไปกันแบบรวดเร็วนะครับเราไปดูเบลเยียม5นัดล่าสุดแล้วกันเบลเยียม5นัดล่าสุดเนี่ยเขาชนะไป2เสมอ2แพ้1นะครับทำเงินไปได้1ครั้งเสียถึง4ครั้งเลยนะครับผมถือว่าเบลเยียมเนี่ย5นัดล่าสุดที่ ลงเตะมาเนี่ยยังทำผลกำไรให้เราไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ส่วนเกมในบ้านของเขาเนี่ยในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เนี่ยเบลเยียมเล่นในบ้านได้ดีมากนะครับชนะไปถึง4ครั้งแพ้1ครั้งนะครับคือแพ้ฝรั่งเศสนัดนั้นเนี่ยสนุกจริงๆแพ้แค่ลูกเดียว การทำเงินของเบลเยียมนะครับในบ้านเนี่ยทำเงินได้โอเคอยู่นะทำไป3ครั้งเสีย2ถือว่าสถิติการเล่นในบ้านของเบลเยียมเนี่ย ดูดีนะวันนี้โอกาส win rate เนี่ย80เลย 80% ใน5ครั้งนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ครับเนเธอร์แลนด์5นัดล่าสุดเนี่ยชนะไป3เสมอ2ทำเงินได้3ครั้งเจ๊า1เสีย1นะครับคือนัดที่เสมอมอนเตเนโกรนะครับคุณผู้ชม ผมมองว่าตรงเนี้ยเนเธอร์แลนด์นะ5นัดล่าสุดเนี่ยทำเงินได้ดี ถือว่าน่าสนใจและฟอร์มมันโหดพอๆกันนะเกมไปเยือน เนเธอร์แลนด์ก็ทำได้ดีเหมือนกันครับชนะไป3เสมอ2ทำเงินไป2ครั้งเสีย3ครั้งนะครับผมมองว่าเนเธอร์แลนด์ไปเยือนอ่ะไม่ค่อย หวือหวาเท่าไหร่สู้กับเกมในบ้านของเบลเยียมไม่ได้นะครับเกมในบ้านของเบลเยียมเนี่ยดูดีกว่าเยอะ ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยผมเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเบลเยียมนะครับต่อปอดีกว่า โอเคเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยครับคุณผู้ชม คู่ต่อไปเนี่ยผมเลือกมาเป็นฝรั่งเศสกับเดนมาร์กนะครับฝรั่งเศสมาในแผน 3-4-1-2 ครับประตูเป็นโยริส กองหลัง3ตัวเนี่ยเป็นเฮอร์นันเดสนะครับคิมเพเบ้แล้วก็วาลานนะครับราเฟล วาลานกลาง4ตัวเนี่ยเป็นเฮอร์นันเดสเป็น ทูชามินี่กองเต้แล้วก็ปาวาสนะครับหน้าต่ำเป็นกิสมันหน้าเป้า2ตัวกองหน้า2ตัวนะครับเป็นเบนเซม่ากับเอ็มเปเป้โหคือแนวเกมรุกของฝรั่งเศสเนี่ยดูดุมากๆส่วนของเดนมาร์กก็ไม่น้อยหน้านะครับมี มาในแผน 4-3-3 นะครับประตูเป็นชไมเคิล กองหลัง4ตัวเนี่ยเป็นวาสคิสเตนเซนแล้วก็ เวสเตอร์การ์ดนะครับแล้วก็แมฮิลนะครับ กลาง3ตัวเนี่ยเป็นฮอยเบิร์กนะครับแล้วก็เดลานี่แล้วก็อิลิเซนนะครับอิลิเซนนี่ยังได้กลับมาลงทีมชาติอีกครั้งแล้วนะครับส่วนหน้า3ตัวนะครับเป็นสคอปเป็นดอเบิร์กแล้วก็เป็นพอลเซนนะครับ ทางด้านของตรงนี้เนี่ยผู้เล่นของฝรั่งเศสดูแน่นหนากว่าเยอะดู เขาเรียกว่า <coughs> ชั้นเชิงและราศีของฝรั่งเศสดูดีกว่าเยอะนะครับแต่เราต้องไปดูราคากันต่อนะครับไม่ใช่ว่าเดนมาร์กจะสู้ไม่ได้นะโอเคไปดูราคากันก่อนนะครับคู่นี้เนี่ยฝรั่งเศสต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับต่อเดนมาร์กอยู่ที่ครึ่งควบลูก ส่วนสถิติ5นัดล่าสุดที่เขาเจอกันมาฝรั่งเศสชนะไปถึง3ครั้งนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้เดนมาร์กไป1ครั้งเมื่อปี2002ซึ่งนานมาละโอเคตรงเนี้ยฝรั่งเศสกินอยู่ละในเรื่องราศีที่เจอกันนะครับ ส่วน5นัดล่าสุดของฝรั่งเศสเนี่ยโหฟอร์ม ยิงถล่มทลายตะบันยิงนะครับชนะไปถึง5ครั้งเลยนะ5นัดล่าสุดชนะทุกครั้งแถมทำเงินได้ถึง4ครั้งนะครับเสียแค่ครั้งเดียวเสียครึ่งด้วย เกมในบ้านของเขานะครับชนะ4ครั้งเสมอ1แต่ในบ้านผมมองว่าเรื่องการทำเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากการสถิติที่ผมดูนะฮะ ทำเงินได้2ครั้งเสียถึง2แล้วก็ได้ครึ่งอีกครั้งหนึ่งยัง ยังเทียบไม่ดีสำหรับฟอร์มที่เขาทำได้นะครับเนี่ยเพราะว่าราคาต่อค่อนข้างสูง เราไปดูทางด้านของเดนมาร์กกันบ้างครับเดนมาร์กเนี่ย เกม5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยชนะไป3แพ้2นะครับทำเงินได้2ครั้งนะครับได้ครึ่งครั้งหนึ่งเสียเงิน3ครั้งนะครับเนี่ยคุณผู้ชมส่วนเกมไปเยือนของเดนมาร์กเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ดีนะครับยังย่ำแย่ เดนมาร์กเนี่ยชนะไป2ครั้งเกมไปเยือนแพ้2เสมอ1ทำเงินได้2ครั้งเสีย3ครั้งส่วนใหญ่เป็นรองด้วยนะไปเยือนอังกฤษ ไปเยือนอังกฤษรองอยู่ที่ครึ่งควบลูกอันนี้ได้นะครับไปเยือนฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะครับก็ลองครึ่งควบลูกแต่ล่าสุดมาเนี่ยเสียให้กับเนเธอร์แลนด์ไป ในแมตช์ที่เนเธอร์แลนด์ชนะ4-2สำหรับทัศนคติคู่นี้นะผมมองว่าบอลต่อเนี่ยมัน จริงๆอ่ะฝรั่งเศสจะมาต่อเดนมาร์กจริงๆผมว่าราคามันควรจะต้องสตาร์ทที่1ลูกแต่เนี้ยราคาเปิดมาที่ครึ่งควบลูกผมมองว่าเดนมาร์กมีแววว่าจะยันไหวคู่นี้ผมเลือก ไปทิศทางของไปเยือนนะครับเดนมาร์กคู่นี้ผมเลือกเดนมาร์กครับส่วนคู่สุดท้ายของเรานะครับโครเอเชียกับออสเตรียนะครับ โอเคเรามาดูนักเตะกันก่อนนะครับโครเอเชียเนี่ยมาในแผน 3-5-2 นะครับ ประตูเนี่ยเป็นลิวาโคซิกนะครับ แล้วก็กองหลัง3ตัวเนี่ยเป็นกวาดิโอตัวนะครับเป็นบาลิซิกโควาซิกแล้วก็โบโซวิกลูก้าโมดิตแล้วก็จูลาโนวิกนะครับกองหน้า2ตัวเนี่ยเป็นเบคาโลแล้วก็ครามมาลิกนะครับของโครเอเชีย ส่วนออสเตรียนะครับออสเตรียมาในแผน 4-3-3 นะครับประตูเนี่ยเป็นไลเนอร์ กองหลัง4ตัวเนี่ยเป็นไลเนอร์เหมือนกันนะครับแต่คนละนามสกุลนะแล้วก็ไลฮาร์สแล้วก็โพสแล้วก็แดเนียลอาราบานะครับ กลาง3ตัวเนี่ยเป็นชาเกอร์ไลเมอร์แล้วก็ บูมกัมเนอร์นะครับ กองหน้า3ตัวของออสเตรียเนี่ยเป็นอนาโตวิกเป็นคาลาดิส แล้วก็ซาบิเซอร์นะครับ โอเคเราไปดูสถิติกันต่อนะครับสถิติ ของทั้ง2ทีมเนี่ยที่เจอกันมาเนี่ยโครเอเชียเป็นฝ่ายที่เอาชนะออสเตรียไปได้ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง3ครั้งในปี 2006 2008 2010 วันนี้ราคาเปิดมาอยู่ที่โครเอเชียต่อปอนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันจะประมาณนี้อยู่แล้วและโครเอเชียที่เจอกันมาเนี่ยชนะตลอดนะครับ เราไปดูกันต่อนะครับเกม5นัดล่าสุดของโครเอเชียโครเอเชีย5นัดล่าสุดเนี่ยเขาชนะไป3ครั้งเสมอ2การทำเงินของเขาเนี่ยผมว่ายังไม่สวยเท่าไหร่นะเสียไป2ครั้งเต็มๆนะแล้วก็เสียครึ่ง1ครั้งได้เงินเต็ม1ครั้งได้ครึ่ง1ครั้งนะครับยังไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่สำหรับ จากเทียบจากสถิติการเตะนะฮะส่วนเกมในบ้านของโครเอเชียเนี่ยถือว่าดูดีนะครับ <coughs> 5 นัดล่าสุดเขาชนะไป 3 ครั้ง เสมอ 2 ทำเงินได้ 3 ครั้งเสีย 2 ครั้งนะครับเป็นได้ครึ่ง 1 ครั้งในนั้นนะฮะส่วน เราไปดูทีมมาเยือนอย่างออสเตรียนะครับออสเตรียเนี่ย5นัดล่าสุดเขาชนะ 2 ครั้งแพ้ 2 เสมอ 1 การทำเงินเนี่ยทำได้แค่ 1 ครั้งเต็มๆกับอีกครึ่งหนึ่งนะฮะเสียเงินไปถึง 3 ครั้ง ส่วนเกมไปเยือนของออสเตรียเช่นเดียวกันเลยครับ ย่ำแย่มากๆคือทำเงินได้ถุยขอโทษนะคุณผู้ชม เกมไปเยือนของออสเตรียเนี่ย5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 ทำเงินได้ครึ่งนะครับ1ครั้งเท่านั้นและที่เหลือเนี่ยเสียไปถึง3เจ้าไป1ครั้งคู่นี้ไม่ยากแล้วผมมองว่า คู่นี้โครเอเชียดูดีกว่าเยอะนะครับ โอเคครับครบถ้วนกันแล้วก็ฝากคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะมีทีเด็ดมาวิเคราะห์ให้ฟังกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ